เพื่อเป็นสีสันนะครับ ในการแข่งขันเรือประเพณีในครั้งนี้นะครับ ครับ
นะครับมาร่วมพิธีเปิดนะครับ แล้วก็สนับสนุนนะครับในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ แล้วก็ ท่านนายกนะครับสมพิษขวัญมันนะครับ จากอบตดงใหญ่นะครับ ท่านปลัดประยูรเหลาวัฒนานะครับปลัดอบตดงใหญ่นะครับ ก็เดินทางมาร่วมนะครับในพิธีเปิดในครั้งนี้นะครับ ซึ่งตำบลดงใหญ่ก็เพิ่งจัดการแข่งขันเสร็จไปนะครับ ในสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็ มีเรือจากตำบลประสุขเรานะครับ ไปร่วมแข่งขันนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับก็มีเรือนะครับหลายลำ
นะครับ ก็อยู่ในช่วงของพิธีการนะครับ ก็ขอความกรุณางดใช้เสียงก่อนนะครับ เดี๋ยวเวลาเชียร์ก็เปิด ก็ทยอยมาเพิ่มเรื่อยๆครับเรือชนนทีนาวาครับจากโรงเรียนบ้านประสุขเรือมาลัยเพชรครับจากบ้านกล้วย เรือ เทพบ้านนา
ครับแล้วก็ท่านสจนารดาอึ้งสวัสดิ์นะครับ ก็ได้มอบ เงินสมทบในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับ แล้วก็ เงินสนับสนุนในการจัดการแข่งขันนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ ขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับ ขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ที่เดินทางมาร่วมงานในครั้งนี้นะครับ
รับชมนะครับได้เห็นเรือที่เข้าร่วมการแข่งขันทุกทีมนะครับ แล้วก็คณะกรรมการนั้นก็ได้ กำลังพิจารณานะครับ ความสวยงามของแต่ละทีมนะครับ มีสาวสวยคอนสิงห์ครับ
ที่คอนนี่แหละค่ะ
นะครับก็ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับเรือทุกทีมนะครับเรือทุกทีมก็บรรจุฝีพายนะครับประดับประดามาที่หน้ากองอำนวยการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในลำดับต่อไปนะครับขณะนี้ก็ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้วนะครับกับผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะครับ
ชุมพวงนายนิมิต ปัทมเจริญ ประธานในพิธี กับเรียนท่านสจ.นรดาอึ้งสวัสดิ์นะครับ แล้วก็ท่านนายก นายกนิกนะครับ แล้วก็ท่านนายกดงใหญ่นะครับ แล้วก็ท่านภูมิกับ แล้วก็ท่านกำนัน แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านทุกท่าน แล้วก็คณะครูนะครับ แล้วก็ผู้เข้าร่วมทุกท่านนะครับกับผมนายวัชรพงษ์ภูลแก้ว นายกองค์การบริหารส่วนตำบลประสุข ประธานอำนวยการจัดการแข่งขันเรือยาวประเพณี วัดประสุขประจำปี 2566 ในนามของคณะการเริ่มทำการแข่งขันตั้งแต่ปี พุทธศักราช 2400 แข่งขัน เพราะ เรือที่ทำจากไม้ มีสภาพชำรุดทรุดโทรม จนกระทั่ง ปีพุทธศักราช 2518 ได้เริ่มทำการแข่งขันอีกครั้ง โดยใช้เรือลากข้าวและ เรืออีโปง ในปัจจุบันนี้ได้ เรือหญิงจำนวน 6 ลำ เรือชายเยาวชนจำนวน 5 ลำ รวมเรือทั้งสิ้นจำนวน 26 ลำ นอกจากนี้ยังมีการประกวดเรือยาวประเภทสวยงาม เรือประเภทความคิดสร้างสรรค์ การประกวดกองเชียร์ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ก็ผมขอกราบเรียนเชิญ ท่านนายอำเภอชุมพวง
การจัดการแข่งขันเรือยาวประเพณี วัดบ้านประสุขประจำปี 2566 ณ บัดนี้ครับ ครับ กราบขอบพระคุณครับท่านประธานในพิธีครับนายนิมิตปัทมเจริญนะครับนายอำเภอชุมพวง ได้กล่าวเปิดเป็นสัญลักษณ์ของการแข่งขันเรือยาวประเพณี ออกพรรษาวัดเก่าประสุขประจำปี 2566 ครับ
ชุมพวงครับท่านต่อไปครับท่านสจนรดาอึ้งสวัสดิ์นะครับท่านสจนะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับท่านต่อไปครับท่านผู้อำนวยการนะครับชนมิกาผาดไทยสงฆ์นะครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านประสุขนะครับท่านต่อไปครับท่านภูชิตบุรพาชัชวาลนะครับจากสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอชุมพวงนะครับ ท่านต่อไปครับคุณอรุณีนิคงลำนะครับจากสำนักงานเกษตรอำเภอชุมพวงนะครับท่านต่อไปครับคุณอนุสราวิเศษศิลป์นะครับรองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านประสุขนะครับ ท่านต่อไปครับท่านพันตำรวจเอกนะครับนรวิทย์จุลวานิชนะครับผู้กำกับสภ.ชุมพวงนะครับ ท่านนายกนะครับสมพิษขวัญหมันนะครับจากอบต.ดงใหญ่ครับ ท่านปลัดประยูรเหลาวัฒนานะครับปลัดอบตดงใหญ่ครับ ท่านนายกปิยพัฒน์รัชชาพงศ์นะครับท่านนายกอบตชุมพวงนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ท่านกำนันนะครับท่านกำนันกิติศักดิ์ชอนสุขครับกำนันอบตประสุขนะครับท่านกำนันตำบลประสุขนะครับ ท่านอดีตกำนันครับท่านอดีตกำนันสมบูรณ์ภูลแก้วครับ ครับผมที่เดินทางมานะครับแล้วก็ในส่วนของคณะผู้บริหารครับนำโดยนะครับท่านนายกวัชรพงษ์ภูลแก้วนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลประสุขนะครับ ท่านรองนายกประจวบสงนอกนะครับรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลประสุขครับท่านรองนายกสมชิดอุตสาหการนะครับรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลประสุขครับท่านประธานสภาครับท่านสมพรราชไทยสงฆ์ครับ ท่านรองประธานสภาครับท่านสร้อยสมจิตครับ แล้วก็ในส่วนของสมาชิกนะครับอบตประสุขทุกท่านนะครับที่เดินทางมาร่วมนะครับแล้วก็ ท่านปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลประสุขนะครับท่านปลัดบัญชาอุตสาหการนะครับ ท่านรองปลัดสุปวีภัคคะเลิกพิบูลนะครับรองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลประสุขนะครับ แล้วก็ทางผู้นำหมู่บ้านทุกหมู่บ้านเลยครับท่านผู้ใหญ่บ้านที่ไม่ได้เอ่ยนามนะครับที่เดินทางมาร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดในวันนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับ
ยิ้มหน่อย
แล้วก็นะครับจากกศน.อำเภอชุมพวงนะครับคุณครูจันทิมาภูลขวัญนะครับคุณครูอายนะครับเป็นคุณครูประจำตำบลประสุขของเรานะครับก็เดินทางมาร่วมพิธีเปิดในวันนี้นะครับแล้วก็
เปิดพิธีเรียบร้อยครับ
แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่มาร่วมพิธีเปิด